ข้าวที่หุงสุกแล้วเราเก็บในตู้เย็นจะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำลงจริงหรือไม่นะ ค่าดัชนีน้ำตาลเนี่ยก็จะเป็นการวัดกลูโคสที่มันย่อยมาจากแป้งมันมีการปล่อยออกมาเร็วหรือช้าขนาดไหนเป็นการวัดในห้องแลบเป็นงานวิจัยของอาจารย์เองนะคะก็เลยเอามาทำการทดลองนะคะโดยการเอาข้าวมา2ชนิดข้าวที่มีปริมาณอะไมโลสที่ต่างกันโดยประมาณคือข้าวที่มีปริมาณอะไมโลสที่สูงเนี่ยก็จะมีเนื้อสัมผัสที่แข็งกว่าตรงนี้เนี่ยพอเรามาหุงสุกแล้วเราก็มาวัดค่าดัชนีน้ำตาลหลังจากนั้นเราเอาข้าวที่หุงสุกแล้วเนี่ยไปแช่ตู้เย็นที่อุณหภูมิ4องศาเป็นเวลา24ชั่วโมงแล้วเอามาวัดค่าดัชนีน้ำตาลอีกรอบหนึ่งจะเห็นกราฟที่โชว์ออกมาเนี่ยเส้นที่สูงกว่าเป็นเส้นที่ก่อนเข้าตู้เย็นเส้นที่ต่ำกว่าเป็นเส้นที่เราเก็บไว้24ชั่วโมงในตู้เย็นละเส้นที่ต่ำกว่าหมายถึงว่าปริมาณแป้งที่ถูกย่อยเป็นกลูโคสมีอัตราการย่อยที่ช้ากว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจะมีการลดลงของค่าดัชนีน้ำตาลที่มากกว่าคือค่าที่ลดลงเนี่ยมีมากกว่าข้าวที่มีปริมาณอะไมโลสที่ต่ำกว่าคือข้าวนุ่มจะเห็นได้ว่าข้าวทั้งสองชนิดเวลาเก็บตู้เย็นมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำลงจริงจะมีเปอร์เซ็นต์ที่การต่ำลงไม่เท่ากันโดยที่ข้าวที่ปริมาณอะไมโลสที่สูงกว่าจะมีค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำลงเนี่ยอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่าในชาร์ตที่เห็นจะมีตัวเลขอยู่ประมาณ 6% ข้าวชนิดหนึ่งที่นุ่มกว่ามีค่าลดลงอยู่ที่ประมาณ 5.7% ตรงนี้เนี่ยอาจารย์สรุปได้ง่ายๆเลยว่าการที่เราเอาเก็บข้าวในตู้เย็นข้าวจะมีอัตราการปล่อยกลูโคสที่ช้าลงจริงแต่การช้าลงมันไม่สามารถบอกได้ว่าอยู่ใน range ที่ถึงขนาดเรียกว่าข้าวนั้นมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำซึ่งปกติ range ในการบอกว่าข้าวหรือแป้งแต่ชนิดมีค่าดัชนีน้ำตาลต่ำกลางหรือสูงเนี่ยจะมีตัวเลขที่วัดได้แต่ตอนนี้วัดได้แค่อยู่ในช่วงที่ประมาณมีค่าดัชนีน้ำตาลที่สูงแต่ต่ำลงจริงจากที่ตอนหุงสุกตอนแรกก็สำหรับในการทดลองของอาจารย์นี้นะคะข้าวทั้งสองชนิดยังอยู่ใน range ที่เราเรียกว่าข้าวที่มีดัชนีน้ำตาลสูงเพราะยังอยู่ในช่วงที่70ถ้าเราจะเรียกว่าข้าวดัชนีน้ำตาลต่ำได้เนี่ยก็ต่อเมื่อค่าที่วัดได้ออกมาอยู่ในช่วงที่ประมาณ 55%